สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ UTriedGamer นะครับ วันนี้มาเล่นเกม My Singing Monster กันต่อนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะแอมเบอร์นะครับ ต้องบอกว่า นะครับสำหรับน้องๆเกาะแอมเบอร์นี่ก็ยังให้นะครับสำหรับตัวโน้ตนะครับ ดูสิ น้องปองปิงนะครับบวกหนึ่งนะ เอ๋ยน้องแรปเตอร์ถึงครับ น้องไดโนเสาร์ไฟนะครับ น้องปูโอ้ยัง เป็นบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ก็ ยังสามารถนะครับ ถ้าเอาน้องลงไว้ในเกาะเนี่ย ก็ยังสามารถ ทำตัวโน้ตให้เราได้อยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับเกาะแอมเบอร์นะครับ ไปดูสักนิดนึง ตอนนี้หน้าตาของเกาะแอมเบอร์ 21/31 นะครับ ก็ยังขาดอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เขาแยก 1 แยก 2 ใช่ไหมเนี่ย 1 2 อันนี้คือตัวของนะครับ element นะครับ 3 ยังขาด 3 element เพียบเลยนะ 4 นะครับ 4 ยังขาดนี่นะ น้อง 4 เบ็ดยังขาดอีก 1 นะครับ 5 น้องจินนาวนะครับจินนาว ก็ขาดไม่เยอะนะเกาะแอมเบอร์เรานะ เฮ้ยเมื่อกี้มันขึ้นอะไรด้วย ฝั่งนี้ มี rare มี epic นาบ้าแล้วเชีย <laughs> ผมว่าผมขาดเยอะกว่านี้นะ เขาแยกเป็น common rare และ epic นะ epic ยังไม่ได้เลยนะครับ นี่ไง เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นกดด้านบนแล้วครับ ปกติเขาจะรวมกันอยู่ในหน้าเดียวนะครับ ยังขาดอีกเพียบเลย แต่ขาด common นะไม่เยอะแล้วนะครับ นี่ไง อันนี้ common อันนี้ rare เกาะแอมเบอร์นะครับ และ epic นะครับ โห มากมายไก่กอง โห น้องปลาไม epic นี่ สีม่วงสวยนะ ก็ยังต้องนะครับ ถ้าอยากได้ให้แบบเกาะ อุ๊ย เกาะนี้เต็มๆก็ต้องทำต่อไปนะครับ สำหรับ นะครับ Amber Island นะครับ น้อง monster นี่ยังขาดอีกเพียบ เขามาแยกเป็น 3 หน้าแล้วตอนนี้ common rare และ epic นะครับเราวันนี้เรามี ภารกิจรับน้อง ไม่ได้ ผสมไม่ติดนานเลยนะสำหรับเกาะ Ethereal Workshop นะครับอัพไปแวะไป มีเพลง <laughs> มีเพลงข้างนอกด้วย เดี๋ยวเคลียร์สักนิดนึงก่อนนะครับ มาดูสภาพของเกาะ Ethereal Workshop กันสักนิดหนึ่งนะครับ เขามีจดหมายอะไรให้เราด้วยไปดูจดหมายกันนะ โอ้ให้เพชรเพิ่มอีก15เพชรนะครับ อ่ะกดรับไปก่อน ตอนนี้ผมอยู่ที่ Book of Monster นะครับของ ETHEREAL Workshop นะครับมีหน้าเดียวนะ Common 10/15 นะครับ Rare 0 Epic 0นะครับมี Common 15 นะครับ เราเก็บมา10แล้ว นะครับ ขาดอีก5นะขาดอีก5ขาดใคร เป็น4 Element นะครับ 3,100 เพชรนะครับ4 Element นะครับ น้องเพนทุมบ้านะ 3,200 นะครับ โอ้ตัวใหม่ 3,300 นะครับ สวยสวยนี่สวยเหมือนเสาสักอย่างนะ ที่มาใหม่2ตัวนี่ สีออกเหลืองๆโทนๆเหลืองๆนะเดี๋ยวดูสิเนี่ย อันนี้เป็นฐานเหลืองนะครับ 3,300 แล้วก็ กิดดี้โอกิดดี้นะครับ 3,400 นะครับเขาเรียงกันเลยนะ 3,100 3,200 3,300 3,400 สำหรับนะครับ ตัวของ4 Element นะครับแล้วก็มีอยู่นี้ ชื่อ ตีเตอร์นะครับตูเตอร์ตีเตอร์ตูเตอร์นะน่าจะเป็น2น้องนะครับเป็น3 Element ตัวเดียวที่ยังเหลืออยู่บนเกาะ Ethereal Workshop ที่เรายังไม่ได้นะครับ 2,400 เพชรนะครับราคาขาย อ่ะไปรับกันดีกว่านะ common ตัวที่ 11 ของเกาะ Ethereal Workshop นะครับ ปั่นกันนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือแต่4แล้วถ้าเรารับ3หมดนะก็เหลือแต่4ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวล48นะครับ ก็ตัวของเพชรนะครับ500นะครับ542นะครับกุญแจ35นะครับแล้วก็ตัวของตัวโน้ตครับ153 Star Power ใช้ไปนะครับซื้อ น้องกรอบฟิสิกส์นะครับตอนนี้เหลืออยู่2,121นะครับ อ่ะรับน้องกันดีกว่านะ ลักษณะไข่นะครับมีหนามด้วยนะ มีหนามทางด้านขวานะครับแหลมๆเลยนะครับด้านบนออกเป็นสีเหลืองนะเป็น กลมๆด้านล่างออกเป็นขนๆสีม่วงนะครับแล้วก็ตัวประกบยังไงก็ไม่รู้นะ เป็น2ชิ้นที่ไม่เข้ากันนะครับสีเหลืองกับสีม่วงนะครับ อ่ะ Click it to crack it open ไป ปึ๊ก เป็นน้อง3 element ที่เหลืออยู่นะครับน้องตีเตอร์ตูเตอร์นะตีเตอร์ตูเตอร์นะครับ ตัวเหมือนคล้ายๆตัวนี้เลยอ่ะ ตัวเกาะแอมเบอร์อ่ะ common ที่11นะครับ พูดถึง ตัวเขาเล็กนะแต่พอยืนซ้อนกันแล้วดูตัวสูงโอ้ยตัวนิดเดียว <laughs> ตัวนิดเดียวเอง ดูดิ425,000 XP นะครับ ให้อะไรเพิ่มอีก100คริสตัลม่วงนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือเป็น4นะครับเป็น4ละ อันนี้ผมอัปเกรด ต้องใช้ 5,000 ในการอัปเกรดนะครับ 5,000 ให้ 50,000 ขออภัยนะครับ 1 วัน 10 ชั่วโมงนะครับ ไปดูครับ มีตัวของหุ่นยนต์เยอะสุดเลยนะ6นะครับ อันนี้3 500ไป ใช้เวลา5ชั่วโมงนะครับ ที่ผมบอกว่าเหมือน เกาะแอมเบอร์ ไอตัวที่ยืนข้างบนน่ะน้องตีเตอร์น่ะ น้องตีเตอร์น่ะ นี่ เหมือนกิลบี้ไหม เหมือนกิลบี้เกาะแอมเบอร์นะ เหมือนไหม เมื่อกี้เนี่ยตัวที่อยู่ข้างบนน่ะ เหมือนกิลบี้ครับเกาะแอมเบอร์เนี่ย <laughs> เหมือน อ่ะไปดูข้อมูลกันสักนิดหนึ่งนะครับ น้องเตอร์ตี้ตูตี้นะ ตี <laughs> ตีเตอร์ตูเตอร์ <laughs> ใช้15เบ็ดนะครับราคาขายอะไรพวกนี้เรายังไงเราก็ไม่ขายก็กว่าจะผสมติดนะ เป็น element หุ่นยนต์นะครับน้องทัพทีมนี้หน่อยแล้วก็น้องแตนนะ มีกายกรรมด้วยเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นอยู่ เราเห็นแล้วว่ามีกายกรรมอยู่ เดี๋ยวก่อนจะไปดูเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับ ว่าเราจะผสมตัวไหนนะครับ อันนี้ใช้ แตนนะครับ มังกรวิญญาณ ค้างคาวหุ่นยนต์นะ มังกรวิญญาณค้างคาวหุ่นยนต์ มังกรวิญญาณค้างคาวหุ่นยนต์อันนี้ ใช้โยริกนะครับโยริกผสมกับน้องแตน ใช่เหรอ เพราะมันต้องเป็น น้อง3 element นะบวกกับน้องมีฟนะครับน้องมีฟแตน อันนี้เราอัปเกรดอยู่นะก็เลยยังลองไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นอันนี้นะ ไม่รู้ว่าใช้ด้านหลังหรือด้านหน้านะครับอันนี้เดี๋ยวเราต้องไปลองสุ่มดูนะครับ มังกรวิญญาณ ค้างคาวน้องทับทิมนิ้งหน่องนะครับ มังกรวิญญาณค้างคาวน้องทับทิมนิ้งหน่อง อันนี้ ใช้มิปกินนะครับ ใช้มิปกินผสมกับน้องแตน แต่ไม่รู้ว่าใช้ด้านหน้าหรือด้านหลังอีกนั่นแหละนะครับ อันนี้เหมือนกันนะ อันเนี้ยเราน่าจะลองได้ คือถ้าไม่ลองถ้าไม่ติดตัวนี้ก็น่าจะติดตัวนี้สำหรับถ้าเอาตัวของไม่ใช่อันนี้สิ อันนี้แก๊สซุก ถ้าแก๊สซุกจะเป็นอันนี้นะครับ มังกรวิญญาณ ขออภัยค้างคาวหุ่นยนต์ครับที่นิ้งหน่องนะครับ โอ้เขามีหลายตัว อันนี้ ในแบบ เดี๋ยวต้องลองผสมดูก่อนเพราะตอนนี้ขาดอีก4นะครับ ก็ต้องใช้เนี่ยใช้ตัวของ3 element นะในการผสมแล้วก็ผสมกับ นะครับน้องมิฟ นะครับเกาะใดเกาะหนึ่งนะครับ ถ้าผสมติดก็แปลว่าเราผสมถูกถ้าผสมไม่ติด นะครับก็ต้องลองกันต่อไปเพราะผสมค่อนข้างนานแล้วก็ฟักค่อนข้างนานนะครับกว่าจะติดนะครับ น้อง Teeter-Tauter ขออนุญาตเลยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเลเวล4ก่อน โอ้ น้องตีเตอร์นะครับตีเตอร์น่าจะเป็นตัวด้านบนนะครับ แล้วก็น้องตูเตอร์จะเป็นตัวด้านล่างน้องตีเตอร์นี่เหมือนกิวบี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับลักษณะแหลมๆอย่างนี้นะ ตัวออกโทนสีเหลืองนะครับแล้วก็ กระโดดอยู่ <laughs> กระโดดอยู่ด้านบน แต่เมื่อกี้เขาให้เสียงอยู่นะ น้องตัวด้านล่างไม่รู้ชื่ออะไรนะเป็นสีม่วงมี3ขานะครับน้องด้านบนมี2ขาขาเหมือนตั๊กแตนนะ หางแหลมๆคือถ้าไม่สนหัวออกไปก็เหมือนแบบเหมือน ไดโนเสาร์ที่หัวขาดนะมีหนึ่งลูกตานะมีเข่าด้วย น้องด้านล่างก็มีหนึ่งเอ้ย กระโดดเอ้ย เฮ้ย เขามีเสียงฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ด้วยนะ เสียงตัวไหนร้อง เสียงตัวล่างแน่เลยตัวบนไม่เห็นปากอ่ะ ว่ามีเสียงอ้าว <laughs> น่ารักปะ มีเสียงแบบอ้าวอย่างนี้เลยนะ แต่เขามีเสียงคึบๆตัวล่างด้านล่างอ่ะน่าจะออกแรงผลักให้ตัวด้านบนอย่างนี้แล้วก็ เนี่ย ไฮโฮไฮโฮอยู่ โหตาปูดเชียว ลักษณะเขาเป็นแบบหุ่นยนต์นะหุ่นยนต์ที่มีนะครับมีขนๆนะ นะครับ น้องติเตอร์ตูเตอร์นะครับ วันนี้ภารกิจรับน้องใหม่นะครับแห่งเกาะ Ethereal Workshop เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้ น้องหนึ่งที่มาสองเลยนะน้องตีเตอร์และน้องตูเตอร์นะครับ ออกเสียงฮึบฮึบฮับฮับนะ เป็นเสียงทำกายกรรมนะครับ <laughs> ครับกายกรรมบนตัว นะครับ น้องตีเตอร์น้องตูเตอร์นะครับUTriedGamer นะครับ My Singing Monster ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็ถือว่าสำเร็จไปนะครับสำหรับการผสมรอบนี้นะ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับน้องอื่นๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ